สวัสดีนะคะ ท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเหล่าซือฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือฝ้ายนะคะจะมาสอนนักเรียนทุกๆคนนะคะ กันในตี้อีเคอร์นะคะ หรือว่าบทที่ 1 นั่นเองค่ะ ในบทที่ 1 ของเรานะคะ มีชื่อบทว่าหนีห่าว หนีห่าวนะคะ แปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ ทีนี้ในบทนี้นะคะมีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คำนี้นะคะอ่านออกเสียงว่าหนีห่าว หนีห่าวหนีห่าวแปลว่าสวัสดีนะคะหนีแปลว่าคุณนะคะ ส่วนห่าวแปลว่าดีนะคะ เหมือนกับว่าในภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะพูดคำว่า good morning เห็นไหมคะ มีคำว่า good ที่แปลว่าดี ส่วนในภาษาไทยก็คือสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ มีคำว่าดีนั่นเองนะคะ ในภาษาจีนก็มีคำว่าดีเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่าห่าวนั่นเองค่ะ ห่าวนะคะ แปลว่าดีค่ะ นี้ห่าวนะคะ ก็เลยแปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำที่สองนะคะจ่ายเจียน จ่ายเจียนจ่ายเจียนนะคะ แปลว่าลาก่อนนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้นะคะ ออกเสียงว่าเจียเสีย เจียเสีย แปลว่าขอบคุณนั่นเองค่ะ คำว่าเจียเสียนะคะ จะใช้คู่กับคำว่าปูเคอฉี ปูเคอฉี ปูเคอฉีนะคะ ที่แปลว่าไม่ต้องเกรงใจนั่นเองค่ะ เมื่อไหร่นะคะที่มีของขวัญหรือว่ามีใครนะคะให้ของเราแล้วเราจะขอบคุณนะคะ เราสามารถพูดเป็นภาษาจีนได้เลยนะคะ พูดคำว่าเซี่ยเสียส่วนถ้าเราจะตอบกับเขาเมื่อไหร่มีคนพูดว่าเซี่ยเซี่ยมา เราต้องตอบกลับไปว่าปูเคอฉีปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจนะคะสองคำนี้นะคะอยู่คู่กันนะคะเซี่ยเสียปูเคอฉีเซี่ยเสียปูเคอฉีจำไว้ให้ดีนะคะ ส่วนคำต่อไปนะคะคำนี้นะคะ มีขอบคุณนะคะคำต่อไปนะคะก็ต้องเป็นขอโทษนั่นเองค่ะคำนี้นะคะออกเสียงว่าตุ้ยปุชิ ตุ้ยปุชิ ตุ้ยปุชินะคะ แปลว่าขอโทษนั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ที่มีคนขอโทษเราก็จะต้องบอกเขาว่าไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรภาษาจีนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ออกเสียงว่าเหมยกวนสีเหมยกวนสีเห็นไหมคะคำสุดท้ายนะคะ ไม่มีเสียงนะคะ ตอนที่เราซื้อไฟเคยสอนทุกคนไปนะคะ ในภาษาจีนมีทั้งหมด 4 เสียงนะคะ แล้วก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งนะคะ คือเสียงเบานั่นเองค่ะ คือไม่มีเสียงอยู่ข้างบนนะคะ ก็เลยต้องออกเสียงเบานะคะ เหมือนคำนี้นะคะ ออกเสียงว่าเหมยกวนสีเห็นไหมคะ เหมยกวนสีก็คือแปลว่าไม่เป็นไรสองคำนี้อยู่คู่กันนะคะ เมื่อไหร่มีคนพูดว่า对不起เราต้องตอบกลับว่าเหมยกวนสี对不起เหมยกวนสีแบบนี้นะคะ เป็นคำคู่กันนะคะ ทีนี้นะคะ เราซื้อฝ้ายนะคะ จะอ่านตั้งแต่คำแรกถึงคำสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะมาดูกันที่คำแรกนะคะคำที่1你好คำที่2再见คำที่3谢谢คำที่4不客气คำที่5对不起คำที่6没关系เป็นยังไงบ้างคะลองไปฝึกท่องกันนะคะ ภารกิจของเราหลังดูคลิปจบนะคะถ้าใครดูคลิปจบก็จะรู้นะคะว่ามีการบ้านอะไรนะคะการบ้านของเรานะคะก็คือให้ผู้ปกครองของนักเรียนนะคะอัดคลิปให้กับนักเรียนนะคะโดยนักเรียนเนื้อหาในคลิปที่เราจะต้องพูดแล้วก็ส่งให้กับเหล่าซือฝ้ายนะคะมีเนื้อหาดังนี้นะคะ ที่1นะคะเราจะต้องสวัสดีนะคะแล้วก็พูดชื่อจริงของตนเองชื่อเล่นแล้วก็ชั้นอยู่ชั้นอะไรอยู่เลขที่อะไรเหล่าซือฝ้ายก็จะได้รู้นะคะว่าเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยน้องคนนี้อยู่ชั้นอะไรอยู่ปอะไรเพราะว่าเหล่าซือฝ้ายก็จะได้รู้จักกับนักเรียนด้วยทีนี้หลังเราพูดชื่อชั้นเลขที่ครบแล้วนะคะเราก็มาท่องคำศัพท์6คำที่เหล่าซือฝ้ายสอนไปในคลิปนะคะก็คือคำแรกถึงคำที่6นะคะพูด2ครั้งนะคะแล้วก็แปลภาษาไทยด้วยนะคะโดยตัวอย่างนะคะคือ你好你好แปลว่าสวัสดีแบบนี้นะคะจนครบ6คำนะคะแล้วก็อัดคลิปส่งมาให้กับเหล่าซือฝ้ายนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซือฝ้ายก็มาสอนนักเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะที่เราจะต้องเจอกันแน่ๆเลยนะคะอย่าลืมไปใช้กันนะคะโดยการที่ใช้ยังไงเราอาจจะไปเดินตลาดนัดนะคะพอแม่ค้าทอนเงินให้นะคะเราก็พูดกับแม่ค้าว่าเสียเสียอย่างนี้นะคะก็คือแบบว่าขอบคุณนะคะหรือว่าเราเดินไปแล้วไปเหยียบเท้าเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็สามารถบอกเพื่อนว่าเอ้ย对不起对不起ก็คือขอโทษนั่นเองนะคะฝึกพูดในชีวิตประจำวันนะคะจะได้คุ้นชินแล้วก็เก่งภาษาจีนไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซือฝ้ายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ同学们再见。